สวัสดี FC ช่อง Lungnoi ทุกท่านครับ เย็นวันนี้เป็นเย็นวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม 2568 ใกล้จะครบ 48 ชั่วโมง หรือว่า 2 วันแล้วนะครับ ตั้งแต่มีการเปิดรับสมัครงานเกษตรที่แคนาดา พรุ่งนี้เหลือเวลาอีก 1 วันสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ จะรับสมัครถึงเวลา 5 ทุ่ม 59 นาทีนะครับ โดยเขาจะนับจากการกดปุ่มส่งคำขอนะครับ ไม่ได้นับจากการปุ่มสมัครนะครับ ถ้าคุณกดเมนูสมัครเนี่ย แล้วคุณใช้เวลาพิมพ์ 10 นาที จากนั้นเวลาเที่ยงคืน 9 นาที คุณมากดส่งคำขอแบบนี้ระบบจะไม่รับแล้วนะครับ เข้าใจนะ อย่าไปถึงจุดวิกฤตแบบนั้นเลย เป็นไปได้ให้เสร็จภายในวันพรุ่งนี้ในช่วงกลางวันนะครับ วันนี้ลุงจะมาพูดคุยในประเด็นที่ว่าสมัครแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าสมัครผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าสมัครไม่ผ่านจะเข้าไปแก้ไขได้อย่างไรนะครับ เข้าเมนูไหนยังไง หรือคนที่รู้ว่าตัวเองน่ะ ทำเอกสารผิด อยากต้องการแก้ แต่ตอนนี้เป็นสถานะรอพิจารณาอยู่ จะแก้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลุงมีคำตอบให้ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ลุงต้องบอกว่าในการสมัครเกษตรที่แคนาดาครั้งนี้นะ มันเหนือความคาดหมายของเจ้าหน้าที่มากๆนะครับ คือปกติฝ่ายนี้จะรับคำขอประมาณหลักร้อยนะครับ หรือหลักพันต้นๆนะครับ โอ้แต่รอบนี้เท่าที่ลุงสังเกตจากตัวเลขที่ส่งกันมานะ เป็นหมื่น ลุงคิดว่าถึงหมื่นแน่นอน ดีไม่ดีก็หมื่นกว่าด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งมันเยอะมากจริงๆนะครับ แล้วลุงเคยทำคลิปบอกไว้แล้วนะครับ ว่าถ้ามันเยอะแบบนี้เจ้าหน้าที่ จะไม่แก้ไขนะ คุณต้องดูดีๆก่อนที่จะส่งนะครับ แต่เจ้าหน้าที่ใจดีนะ บอกตรงๆนะครับ เจ้าหน้าที่ใจดีแล้วก็ ให้โอกาสแก้ไขหนึ่งครั้งนะครับ เป็นคำมั่นสัญญาที่เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ออกมาแล้วนะครับ ดังนั้นพวกเราพอได้รับโอกาสอย่าพลาดนะ เพราะว่า 90% เลยนะ่ะมันเป็นปัญหาที่เกิดจากคุณไม่อ่านประกาศนะครับ เป็นเรื่องที่เยอะที่สุดก็คือเรื่องใบ สมัครนะครับ ที่มันมีสีหน้านะครับ ไม่แนบกันเลยนะครับ หรือแนบไปก็แนบส่งๆแนบผิดๆโอเค วันนี้ลุงจะมาบอกแล้วกันว่า คุณสามารถเข้าไปตรวจสอบ ด้วยตัวเองได้เลยนะว่าคุณสมัครผ่านหรือสมัครไม่ผ่านนะครับ บางคนก็บอกว่า ก็ไปตรวจสอบที่อีเมลสิเดี๋ยวเขาแจ้งมาเองว่าคุณสมัครผ่านหรือจะต้องแก้ไขหรือว่าสมัครไม่ผ่านนะครับ ใช่ครับไม่เถียงอีเมลน่ะมันรองรับแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ แต่ลุงจะบอกว่าบางครั้งนะครับ ด้วยจำนวนคำขอที่มันมากๆแบบนี้มันมีโอกาสที่อีเมลจะไม่ส่งได้เหมือนกัน และถ้ามันไม่มาส่งหาเรานะครับ แล้วเราไม่เข้าไปตรวจ แล้วมันหมดเวลาที่เจ้าหน้าที่ให้แก้ไขแล้ว ความซวยตกอยู่ที่คุณนะ เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้รับรู้อะไรด้วยนะ เพราะในประกาศเขาเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องเข้าไปตรวจสอบสถานะคำขอในระบบด้วยตัวเอง เขาไม่ได้บอกว่าให้คุณเช็คในอีเมลเป็นหลักนะ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่ในประกาศบอกนะครับ คุณต้องเข้าไปตรวจสอบคำขอในระบบด้วยตัวเอง คุณต้องไปตรวจสอบให้เป็นนะครับ วิธีการตรวจสอบไม่ยากเลยนะครับ ให้คุณตรวจสอบทุกวัน เช้ากลางวันเย็น ใครจะเพิ่มรอบดึกก็ได้นะครับ มื้อดึกเผื่อหิวเนาะ ก็เพิ่มมื้อดึกไปนะครับ ก็เป็นวันละ4เวลาก็ได้ครับ รับรองว่าเจ้าหน้าที่ส่งมาเมื่อไหร่คุณก็รู้ได้ตลอดนะครับ ลุงจะถือว่าทุกคนเข้าสู่ระบบเป็นแล้วนะ ถ้าเข้าสู่ระบบเป็นแล้วลุงจะไม่พูดถึงเรื่องการเข้าสู่ระบบใดๆทั้งสิ้นนะครับ วิธีการนะครับเหมือนเดิมเลยเหมือนตอนที่คุณสมัครเลยนะครับ ให้คุณไปที่วงกลมขวามือนะครับ มันจะมี3ขีดเนาะ อยู่ตรงขวามือด้านบนนะครับ กดเข้ามาปุ๊บคุณจะเจอเมนูประมาณนี้ ให้คุณกดรูปเข็มทิศนะครับ จากนั้นนะครับ วิธีการตรวจสอบคำขอของคุณ คุณต้องมาที่เมนูดูรายการสมัครไปทำงานโดยรัฐจัดส่งนะครับเดี๋ยวแคปหน้าจอให้เห็นชัดๆเนาะ คุณต้องมาที่เมนูนี้ นี่คือคุณสมัครแล้วนะครับ คุณจะมาตรวจสอบคำขอ คุณต้องมาเมนูนี้ ห้ามมาดูเมนูนี้ คุณจะกดเข้าไปไม่ได้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้คุณ เข้าไปที่คำขอนะครับ มันจะเห็นคำขอไม่ใช่เข้า คุณจะเห็นคำขอนะครับ ขึ้นมาในลักษณะ มันจะเห็นแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นมาว่ารอพิจารณา นะครับ หรือเป็นสถานะอื่นนะ แต่ลุงขอเริ่มจากรอพิจารณาก่อนนะครับ ถ้าคุณเห็นสถานะรอพิจารณาแบบนี้ ใจเย็นๆนะครับ ยังไม่ถึงคิวตรวจเล่านะครับ ถามว่าจะนานเท่าไหร่ ลุงตอบไม่ได้จริงๆ ดังนั้นอย่าไปซีเรียสนะครับ เพราะเจ้าหน้าที่ให้คำมั่นสัญญาแล้วว่าเขาจะให้โอกาสนะครับ ในการแก้ไข1ครั้ง เขาต้องตรวจทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวล บางคนถามว่า อ้าว พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว ถ้าเจ้าหน้าที่ยังไม่ตรวจทำยังไงดีล่ะ ไม่เกี่ยวครับ วันพรุ่งนี้คือวันสุดท้ายสำหรับกดปุ่มส่งคำขอสมัคร ไม่ใช่เป็นวันสุดท้ายในการตรวจคำขอของเจ้าหน้าที่ เข้าใจนะ มันจะต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจให้เสร็จก่อนนะครับ เราถึงจะได้รับทราบผล ไม่ต้องไปเร่งเจ้าหน้าที่นะ สมมุติว่าคุณมาตรวจเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ แล้ว ในรอบดึกนะครับ คุณเจอแบบนี้ นี่ อ้าวสถานะเปลี่ยนแล้วนี่ สถานะเป็นรอแก้ไข สถานะรอแก้ไขคือเจ้าหน้าที่ตรวจคำขอของเราเรียบร้อยแล้วครับ ยินดีด้วย แต่ เขาไม่ให้ผ่านครับอ้าว เขาไม่ให้ผ่านแล้วเราทำยังไงนะครับ เราต้องเข้าไปแก้ และเราจะเข้าไปแก้ได้ยังไงนะครับ เรามาอ่านที่ซองจดหมายครับ บางคนบอกว่าไปดูที่อีเมลก็ได้ครับลุง ใช่ครับ ถ้ามันส่งไปที่อีเมลคุณไปดูที่อีเมลนะครับ แต่ บางคนถ้าอีเมลไม่ส่งนะครับ หรือไม่ต้องไปดูที่อีเมลหรอกก็ซองจดหมายอยู่หน้าคุณตรงเนี้ย คุณจะไม่กดเหรอนะครับ คุณกดที่รูปซองจดหมายนะ กดเข้าไปปุ๊บ คุณจะเห็นนะครับ หน้าจอแบบนี้ รอสักครู่นะลุงหาก่อนรูปเยอะมากนะครับ คุณจะเจอหน้าจอแบบนี้แบบนี้นะครับ มันจะบอกว่าเจ้าหน้าที่ส่งมาให้คุณแก้ไข เวลาไหนนะครับ วันเวลาไหน คุณมาอ่านข้อความตรงนี้นี่ ข้อความที่เจ้าหน้าที่แจ้งนะครับ เจ้าหน้าที่แจ้งในข้อความว่าต้องแนบเอกสารหลักฐานที่ได้แจ้งไว้ในประกาศครบถ้วนนะครับ ขาดเอกสารอันใดอันหนึ่งถือว่าไม่ผ่านคุณสมบัติ ขาดใบสมัครแบบฟอร์มตามที่กำหนดจำนวน4หน้า แสดงว่าเคสนี้ไม่ได้แนบเอกสารข้อที่ 9 ที่เป็นใบสมัครตามแบบฟอร์มที่กำหนดจำนวน4หน้านะครับ ก็อ่านไปนะว่ายังไงนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ลงที่ว่าเจ้าหน้าที่ให้โอกาสแก้ไขได้เพียง1ครั้งเท่านั้น และให้คุณส่งเอกสารแก้ไขไม่เกินวันที่ 25 สิงหาคมนะครับ นี่คือเงื่อนไขที่เจ้าหน้าที่กำหนดไว้ เห็นไหมครับว่าไม่จำเป็นจะต้องส่งภายในวันที่ 23 นะครับ เขาให้เวลาจนถึงวันที่ 25 สิงหาคม เมื่อคุณอ่านเรียบร้อยแล้วเข้าใจแล้วโอเค เดี๋ยวผมไปเพิ่มเอกสารนะครับ คุณก็ไปทำของคุณให้เรียบร้อย คุณออกจากหน้านี้ด้วยการกดย้อนกลับนะครับ หรือ จะมีปุ่มยกเลิกนะครับ อยู่ข้างล่าง คุณไม่ต้องกดส่งข้อความตอบโต้เจ้าหน้าที่นะครับ ออกไปได้เลย พอออกเสร็จนะครับ คุณต้องเข้าไปยังคำขอนะครับ เพื่อเข้าไปแก้ไข อันนี้คือคุณเตรียมเอกสารที่เป็นไฟล์เรียบร้อยแล้วนะ คุณต้องเข้าไปแก้ไข แก้ไขยังไงครับลุง มาตรงนี้ครับ มันจะมีรูปดินสออยู่นะครับลุงขอแคปหน้าจอ เพราะว่าเดี๋ยวจะเขียนให้ มันจะมีรูปดินสออยู่ตรงนี้ที่วงกลมสีส้มที่ลุงกลมไว้นะครับ คุณกดตรงนี้นะครับ ห้ามคุณกด ขีดตรงนี้นะ ถ้าขีดตรงนี้นะครับหมายถึงลบนะครับเป็นเครื่องหมายลบนะมันจะลบคำขอเราทันทีโอเคแหละเวลาคุณกดลบปุ๊บระบบมันจะขึ้นแจ้งเตือนว่าคุณลบจริงๆหรือเปล่า เราก็ด้วยความซนนะครับตกลง เรียบร้อยครับหาย ทำไงครับลุงหมดสิทธิ์ครับจบ คุณต้องสมัครใหม่เท่านั้นนะครับแต่ปัญหาคือ ถ้าคุณไปลบหลังวันที่23เวลาเที่ยงคืนบรรลัยโลกครับหมดสิทธิ์ทันทีนะครับ ก็จบไปนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับลุงเตือนแล้วนะห้ามไปกดเครื่องหมายลบมันอยู่ใกล้กันนะ เพราะฉะนั้นซูมให้มันใหญ่ๆแบบลุงเนี่ยแล้วก็กด นะครับให้มันตรงๆและถ้าคุณกดปุ๊บ มันขึ้นมานะครับสมมุติว่าคุณไปกดเครื่องหมายลบแล้วมันขึ้นมานะครับมันจะมียกเลิกอยู่คุณไปกดยกเลิกนะครับหรือคุณดีดทิ้งไปเลยแล้วคุณเข้าใหม่คุณอย่าไปกดยืนยันต่างหากนะครับถ้ากดยืนยันนี้เรียบร้อยเลยเนาะโอเคตรงนี้ลุงพูดยาวนิดนึงอธิบายเพื่อให้พวกเราเข้าใจนะครับจะได้ไม่ทำผิดนะครับจากนั้นพอคุณกดรูปดินสอเข้าไปเนี่ย คุณก็เหมือนตอนสมัครเลยมันจะมีอยู่4ขั้นตอนเนาะขั้นตอนแรกก็กรอกข้อมูลเฉยๆขั้นตอนที่2ก็จะมีเอกสารให้คุณแนบนะครับคุณก็ทำตามที่เจ้าหน้าที่แนบยังไงไปดูคลิปที่ลุงบอกนะ ลุงจะอธิบายมันก็จะยาวนะครับตอนนี้ลุงก็คิดว่าลุงพูดยาวแล้วนะครับเอาเป็นว่านะครับเอกสารน่ะคุณต้องแนบให้ถูกตามช่องที่เขากำหนดด้วยนะครับไปดูคลิปลุงเรื่องการแปลงไฟล์ PDF ได้นะครับลุงพูดถึงเรื่องตัวเอกสารการแนบเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเห็นใจเดี๋ยวขึ้น QR code ให้ละกันนี่คลิปนี้นะครับ คุณไปสแกน QR code ตัวนี้แล้วคุณไปดูได้เลยนะครับว่าคุณจะต้องแนบเอกสารยังไงให้ถูกต้องนะครับ โอ้เหนื่อยเนาะโอเคเมื่อคุณส่งเรื่องเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะขึ้นเป็นรอพิจารณานะครับอีกรอบหนึ่ง แล้วมันจะไปต่อก้นเพื่อนนะครับ คือ คุณไม่ได้รับการตรวจทันทีนะต้องให้คนที่ส่งคำขอวันที่22 23ให้เสร็จก่อนคุณส่งคำขอ แก้ไขวันที่24คุณก็จะได้คิวของวันที่24นะครับก็รอไปเรื่อยๆนะครับ ก็เข้ามาตรวจทุกวันทุกวันทุกวันนะครับจนกระทั่งนะครับ คุณเจอว่าสถานะคุณ เป็นผู้สมัครยินดีด้วยครับคุณผ่านแล้วถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเจ้าหน้าที่ตรวจคุณผ่านเรียบร้อยแล้วไม่ว่าคุณจะส่งคำขอรอบที่1รอบที่2ก็ตามนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเจ้าหน้าที่ให้คุณผ่านการสมัครเรียบร้อยแล้วคุณก็ไปยืนรอสวยๆนะครับในการที่ จะมีรายชื่อ1ใน100หรือเปล่านะครับเพราะถ้าเราติดชื่อ1ใน100เราจะเข้าสู่รอบ2นะครับรอบ2ก็ค่อยว่ากันนะครับแต่ลุงอาจจะไม่ทำคลิปนะมีแค่100คนเองนะครับ ก็ถือว่าคุณต้องอ่านประกาศเองจริงๆในคลิปอ่านประกาศลุงพูดไปหมดแล้วเรื่องถ้าคุณไปรอบ2คุณต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะทีนี้มันยังมีอีกประเภทหนึ่งก็คือ โอกาสรอบ2มาละนะครับเจ้าหน้าที่ให้แก้ไขเรียบร้อยละนะครับปรากฏว่าคุณก็ยังทำไม่ถูกอีก สถานะของคุณจะเป็นผู้ไม่ผ่านการสมัครก็จบนะครับรอสมัครเกษตรแคนาดา กับบริษัทต่อไปหรือในรอบต่อไปที่เขาจะเปิดรับสมัครละกันเนาะแล้วก็จำเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนนะครับนี่คือวิธีการตรวจสอบคำขอวิธีการเข้าไปแก้ไขคำขอ ที่แบบง่ายนะครับลุงอธิบายชัดเจนเนาะทุกคนคงเห็นภาพแล้วนะว่าจะต้องทำยังไงบ้างลองไปไม่ต้องไปพึ่งอีเมลเจ้ากรรมหรอกมันส่งมั่งไม่ส่งมั่งนะครับ ก็จะทำให้ทุกคนนะครับมีโอกาสที่จะผ่านการสมัครนะครับ โอเคในท้ายคลิปนี้ลุงขอตอบคำถามนิดนึงแล้วกันนะครับ อย่างน้อยก็ได้ทำคลิปแล้วนะครับจะได้อธิบายให้กับพวกเราที่เจอปัญหาในเรื่องการสมัครแคนาดานะครับใครที่เข้าใจดีแล้วนะครับก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับแต่ลุงขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับ รูปนี้นะครับก็จะเป็นคำถามเดิมๆนะครับที่บอกว่า ความสามารถทางด้านภาษานะครับเขาติ๊กแบบนี้ทำไมมันไม่ขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่าเขาก็เลือกอื่นๆแล้วนะแต่ปัญหาคือเขาไม่ใส่ข้อมูลตรงระบุนะครับมันไม่ขึ้นแถบก็จริงแต่คุณต้องพิมพ์นะครับเพราะมันมีดอกจันอยู่ก็พิมพ์คำว่าอื่นๆเหมือนกันและตรงนี้คุณก็ต้องเลือกนะว่ามันเป็นพอใช้นะครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาที่เราไม่ได้ระบุนะครับ ข้อนี้คุณก็จะผ่านนะครับ รูปต่อไปนะครับ รูปนี้โอเคปัญหาเดิมเลยครับเลขที่บัตรประชาชนซ้ำแล้วในระบบเนาะคือคุณมี ข้อมูลในระบบแล้วคุณลงทะเบียนซ้ำไม่ได้นะครับไปดูคลิปลืมรหัสผ่านนะครับ เดี๋ยว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นี่คลิปนี้นะครับคุณลืมรหัสผ่านคุณสแกน QR Code ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะแนะนำวิธีแก้ไขปัญหานี้ให้นะครับปัญหาต่อมาอันนี้ อันนี้รู้เลยว่าทำอะไรลงไปนะครับจะบอกว่า เดี๋ยวเอารูปไหนดี เอารูปนี้รูปนี้รูปนี้ รูปนี้ คุณมากดตรงนี้ไงคุณมากดยื่นคำขอแล้วมันมีคำว่าแจ้งเดินทางด้วยตัวเอง ไม่ได้นะครับ อันนี้ไว้กรณีที่คุณ จะไปทำงานต่างประเทศ คุณมีนายจ้างแล้ว แล้วคุณมาแจ้งการเดินทางนะครับ คุณต้องมาเมนูสมัครนะครับ เข้าใจไหมเมนูสมัครตรงนี้ ในกรณีที่คุณยังไม่สมัคร แต่ถ้าคุณสมัครแล้วนะครับ ต้องการตรวจสอบข้อมูลคุณมาดูเมนูดูรายการสมัครไปทำงานโดยรัฐจัดส่ง โอเคเนาะปัญหานี้ไม่มีอะไรคุณเข้าไปผิดเมนู ก็ปัญหาก็คือคุณน่ะไม่ได้ดูคลิปลุงไม่ได้อ่านประกาศนะครับ โอเค ปัญหาต่อมา อันนี้อ๋อ อันนี้นะครับเกิดจากคุณไม่พิมพ์ชื่อประเทศนะครับ หรือบางคนพิมพ์แล้วนะครับ แต่ไปพิมพ์แคนาดานะครับ เหมือนลุงเลยนะครับทำคลิปแรก ๆ ไปดูคลิปบางคลิปนะครับ ลุงจะพิมพ์เป็นสระแอคอควายนอหนูนะครับ แล้วก็นอหนูสระอานะครับ แล้วก็ดา ลุงอ่านว่าแคนาดานะครับ มันต้องเป็นแคนาดานะครับ เพราะฉะนั้นพิมพ์ให้ถูกนะครับ พิมพ์คำว่าแคก็ได้เดี๋ยวมันขึ้นมาให้เลือก แล้วคุณก็เลือกไปตามนั้นนะครับ รับรองว่าผ่านแน่นอน ปัญหาต่อมาอ๋ออันนี้เจ้าหน้าที่แจ้งว่าขาด เอกสารใบสมัครตามที่กำหนดนะครับ ก็คือเอกสารข้อที่ 9 ที่มันมีใบสมัครตามแบบฟอร์มที่กำหนดนะครับจำนวน4หน้านะ คุณไม่ใส่ไปเลยนะครับ อันนี้เป็นอะไร อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นขาดเอกสารใบสมัคร4หน้าทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ขาดเยอะหน่อยนะ ขาดสดทหารสด8สด13ก็ไม่มีนะครับ อะไรก็ไปตรวจสอบของคุณแล้วกันนะครับ ตามที่เจ้าหน้าที่แจ้งนะครับ อันนี้อะไรอ๋ออันนี้เหมือนเดิมครับ คุณจะมาติ๊กอะไรตรงนี้ คุณต้องติ๊ก ยื่นคำขอด้วยตัวเองนะครับ เพราะคุณไม่รู้ PIN code อยู่แล้วนะครับ PIN code เขาไว้ให้สำหรับเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับ อันนี้อะไรอ๋ออันนี้คือกรณีคุณสมัครแล้วนะครับ หรือคุณจะตรวจรายการสมัครของคุณนะครับ คุณเข้าเมนูสมัครไม่ได้นะครับ อย่างที่ลุงบอกเมื่อสักครู่ คุณต้องไปที่เมนูดูรายการสมัครคำขอนะ ระบบมันล็อกไว้แล้วนะครับ ว่าไม่ให้คุณกดโดยเด็ดขาดนะครับ คำถามต่อมาอ๋ออันนี้เป็นแบบฟอร์ม อันนี้ไม่ใช่คำถามหรอก อันนี้น่าจะรูปที่ลุงก๊อปมา อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นข้อความที่ส่งผ่านอีเมลนะครับว่า ใบสมัครนะครับ หน้า 3 ข้อ 6 นะครับ ก็คือเอกสารใบสมัครนั่นแหละ มี4หน้าเนาะ หน้าที่ 3 ข้อที่ 6 เนี่ย คุณต้องระบุระยะเวลาการทำงานด้วยนะครับ คุณไม่ได้ระบุ คุณต้องเข้าไปแก้ไขนะครับ โอเค หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวประชาสัมพันธ์นะครับ สิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งมาเพิ่มเติมนะครับ ก็อยากจะ เอามาประชาสัมพันธ์บอกกล่าวพวกเราต่อนะครับ เผื่อเรา ไม่ได้เข้ากลุ่มเจ้าหน้าที่นะ เพราะตอนนี้กลุ่มเจ้าหน้าที่เต็มแล้วนะครับ แจ้งผู้สมัครให้ทราบการตรวจสอบเอกสารเจ้าหน้าที่ตอนนี้มีเรื่องเข้ามาในระบบสมัครเป็นจำนวนมากนะครับ ผู้สมัครท่านใดกดส่งเอกสารระบบขึ้นรอพิจารณาคือรอเจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารไม่ต้องกลัวว่าเอกสารไม่ได้รับการตรวจจากเจ้าหน้าที่การตรวจเอกสารเจ้าหน้าที่จะตรวจเอกสารให้ผู้สมัครทุกคนไม่มีตกหล่นให้เช็คสถานะการสมัครที่ระบบและอีเมลใครที่ส่งเอกสารในระบบในวันสุดท้ายของการสมัครถ้าขึ้นรอพิจารณาอยู่ให้เช็คสถานะด้วยว่าเอกสารขึ้นสถานะว่าอะไรนะครับ คือ อันนี้หมายความว่าไงเดี๋ยวใครที่ส่งเอกสารในระบบในวันสุดท้ายของการสมัครถ้าขึ้น ว่าพิจารณาอยู่ให้เช็คสถานะได้ว่าเอกสารขึ้นสถานะอะไรคือเหมือนเจ้าหน้าที่อยากจะให้เรานะครับยื่นคำขอแล้วแล้วเข้าไปตรวจสอบด้วยนะครับว่า คำขอมันขึ้นเป็นรอพิจารณาไหมนะครับเพราะว่าบางคนน่ะ ส่งคำขอไม่สมบูรณ์แล้วกลายเป็นว่าคำขอส่งไม่สำเร็จนะครับส่งไม่สำเร็จก็คือ คุณจะไม่มีคำขอในระบบนะครับคุณก็ต้องสมัครเข้าไปอีกรอบนะครับคือเขาให้ตรวจสอบว่าคำขอคุณส่งสำเร็จใช่ไหมเดาว่าแบบนี้นะแล้วงงนิดหนึ่งนะครับถ้าขึ้นสถานะแก้ไขสามารถส่งแก้ไขได้ถึงวันที่ 25 สิงหาคม 2518 เดี๋ยวนะเจ้าหน้าที่ตรวจทันเหรออันนี้พูดตรงๆนะ น้องๆเจ้าหน้าที่ตรวจทันเหรอครับ มันไม่มีทางทันนะเท่าที่ลุงรู้ตอนนี้นะครับยังไงอาจจะต้องประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมวันตรงนี้ให้หน่อยนะครับอาจจะบอกว่าคนที่ยื่นคำขอ ตั้งแต่หมายเลขนี้ขึ้นไปนะครับให้ส่งแก้ไขภายในวันนี้นะครับ มองว่าไม่ทันหรอก 25 สิงหานะครับ เพราะว่าคำขอที่ค้างอยู่ก็น่าจะเยอะพอสมควรนะครับ ตอนนี้ผู้สมัครเป็นจำนวนมากโปรดรออย่างใจเย็นๆนะคะไม่มีตกหล่นแน่นอนถึงสถานะผู้สมัครท่านใดยังแสดงพิจารณาถึงวันสุดท้ายในการสมัครเจ้าหน้าที่ยังตรวจเอกสารในระบบการสมัครอยู่นะคะโปรดรอเจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารอย่างใจเย็นนะครับ โอเคก็อย่างที่ลุงบอกนั่นแหละว่า วันพรุ่งนี้นะครับมันไม่ได้หมายความว่าเจ้าหน้าที่จะตรวจเป็นวันสุดท้ายใครไม่ได้รับการตรวจจะถูกตัดสิทธิ์หมดไม่นะครับเขาก็ตรวจไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะตรวจเสร็จนะครับส่วนเรื่องการส่งกลับแก้ไขนะครับยึดวันที่ 25 สิงหาเป็นหลักก่อนแต่ลุงเชื่อว่าเดี๋ยวขยายให้นะครับเจ้าหน้าที่ตรวจไม่ทันหรอกครับด้วยประสบการณ์ที่ลุงทำคลิปงานเกาหลีอิสราเอลนะครับ มันไม่มีทางทันนะครับถ้าทันนี่สุดยอดเลยนะแสดงว่าระดมคนมาตรวจเยอะมากนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะ ต้องบอกว่าเป็นความกล้าหาญมากในการที่ส่งกลับแก้ไขหนึ่งครั้งเพราะมันเป็นภาระมากๆเลยนะครับที่เจ้าหน้าที่จะต้องตรวจคำขอจำนวนมากขนาดนี้นะครับก็ขอให้กำลังใจแล้วก็ หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่อาจจะช้าไปบ้างก็ให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับอย่าไป โวยวายอะไรมากนะครับโอเคหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะยาวเหมือนเดิมนะครับก็สไตล์ลุงแหละเวลาทำคลิปพูดคุยนะครับ ก็อยากจะพูดทุกอย่างนะครับเพื่อให้พวกเรานะครับได้ ได้ความรู้ให้มากที่สุดนะครับ โอกาสที่คุณมีน้อยนะครับ ถ้าคุณมีคนมาให้ความรู้ และทำให้คุณสมัครผ่านได้ แล้วคุณแสดงกล่าวคำขอบคุณกับลุงเหมือนที่ลุงได้รับนะครับ จากน้องๆที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปลุงนะครับ หรือว่าในกลุ่มไลน์ลุง ลุงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเหมือนกันนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะได้ไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะที่แคนาดาในเร็ววันนี้ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ ยอดติดตาม ยอดไลค์ ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มไลน์ช่อง Lungnoi นะครับ มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปกดได้นะครับ สวัสดีครับ